แน็ก ชาลี หล่อสร้างเรื่องอีกแล้ว โดดเป็นพระเอก MV ของเนเน่พรนับพัน ยังคงหล่อสร้างเรื่องไม่หยุดเลยล่ะค่ะ ล่าสุดแน็ก ชาลียังไม่หยุดหล่อ พลิกโฉมเป็นแฟนหนุ่ม โดดเล่นมิวสิกวิดีโอให้กับเนเน่พรนับพัน ศิลปินสาวไทยเสียงหวาน ที่เดบิวต์ผลงานเพลงที่ประเทศจีน งานนี้ได้เสียงชื่นชมจากแฟนๆ แบบถล่มทลาย จนแฮชแท็ก nene เอ เอ ที ดี เอ็ม วี ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ เซอร์ไพรส์แฟนๆ แบบสุดๆ เมื่อศิลปินสาวเนเน่พรนับพัน จากค่าย Sony Music China ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง All About That Day ให้แฟนๆ ได้ติดตาม แถมยังดึงนักแสดงหนุ่มสายติส อย่างแน็ก ชาลี สลัดภาพความทะเล้นมาแต่งหล่อเหมือนร้อนเงิน โชว์ความหล่อเบ้าหน้าพระเจ้าสร้าง โดดเป็นพระเอก MV ประกบคู่เนเน่ สาดเคมีเคใจการแสดงที่เข้ากันจนอินทั้งเพลง สุดไพเราะและ MV ที่หวานปนขม ที่สื่ออารมณ์ออกมาได้อย่างลงตัว บอกเลยว่าออกมาดีและเซอร์ไพรส์สุดๆ จนหลายคนอยากเห็น ทั้งหนุ่มแน็กและสาวเนเน่ มีงานแสดงให้ได้ติดตามสักหน่อย เพราะแต่ละคนฝีมือการแสดงไม่ธรรมดาจริงๆ ใครยังไม่ได้ดูตามไปดูไปฟังกันได้เลยจ้า